กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา อบรมเยาวชนป้องกันยาเสพติด และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ตามนโยบายของกองทัพบก เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันด้านยาเสพติดให้แก่เยาวชน ในสถานศึกษา ควบคู่กับการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติครับ พันเอกประเสริฐ ตาลาลักษณ์ผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรและกล่าวปิดโครงการค่ายเยาวชนป้องกันยาเสพติด และการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ณ ห้องเรียนกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยา ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรี ตามแผนงานด้านกิจการพลเรือน กองทัพบกประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับ กองทัพบกได้มอบหมายให้หน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกทั่วประเทศได้จัดขึ้น เพื่อปลูกฝังและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ในหมู่เยาวชนทุกช่วงวัย ให้ห่างไกลจากยาเสพติด รู้เท่าทันถึงพิษภัยของยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาของสังคมที่ทุกคนต้องช่วยกัน เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน ด้านยาเสพติดให้แก่เยาวชนในสถานศึกษา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย การปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และกิจกรรมการปลูกจิตสำนึก รู้คุณแผ่นดิน รวมถึงสถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นสถาบันพื้นฐานของชีวิต ซึ่งมีทั้งความรู้สาระและความสนุกสนาน โดยมีเยาวชนนักเรียน จากโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ค่ายนารายณ์ศึกษา จังหวัดลพบุรีจำนวน 100 คนเข้าร่วมโครงการ จากการฝึกอบรมครั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับได้มีความเข้าใจในเนื้อหา มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี และได้ผ่านการประเมินผลจากคณะครูฝึกให้อยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการครับ